สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปตทนะคะหนองตูมนะคะ ก่อนถึงวัดพระธาตุขามแก่น 4 กิโลนะคะ เป็นพื้นที่ นะคะที่ ดีมากๆเลยนะคะ เส้นทางยุทธศาสตร์นะคะ เส้นทางที่แบบไปไหว้สักการะ องค์ปู่พระธาตุขามแก่นนะคะ ในด้านของทิศตะวันตกหันหน้าใส่ทิศตะวันออกจะเป็น2ไร่นี้นะคะ ยัง นะคะ หาเจ้าของอยู่นะคะ ในส่วนของยาวไปจนถึงนู้นสุดทุ่งไร่ทุ่งนาก็คือมีคนจับจองหมดแล้วนะคะ ก็จะมีแค่ ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ที่กำลังตามหาเจ้าของอยู่นะคะ ไร่ละ4ล้านนะคะ2ไร่ก็8ล้านนะคะ ก็จะติดปตทเลยนะคะ เป็นเขตอำเภอ เมืองนะคะ เป็นเขตอำเภอเมืองจ้านะคะ เป็นเขตอำเภอเมืองจ้า นะคะ ยาวไปแถวนี้ก็มีผู้จับจองได้หมดแล้วนะคะ ก็จะมีแต่ตรงนี้นะคะ เป็น พี่น้อง ขายเองนะคะ ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเลยนะคะ ทำเลสวยมากๆเลย2ไร่นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อซอเคซี่ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ2ไร่จ้า หน้าปั๊มน้ำมันปตท นะคะ สวัสดี FC ค่ะ